6 ตุลาช่องป.ปลา มาขายเหรียญ EP ที่ 570 EP ที่ 570 ป.ปลามาขายเหรียญสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านฮะ ป.ปลามารายงานตัวพร้อมกับนำเหรียญมาแบ่งปันกันใน EP ที่ 570 เหรียญทุกเหรียญทุกชนิดราคา FC ฮะช่องของป.ปลาซื้อและขายตามสภาพหากมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม ตลาดเหรียญบ้านเราทางด้านราคาป.ปลาก็จะค่อยๆแจ้งไปโอเคเนาะ สวัสดีผู้อาวุโสทุกคนทุกท่านเลยฮะทุกภาคด้วยป.ปลากราบสวัสดีกันนะ EP ที่ 570 พบกันวันนี้ FC ฮะเป็นวันที่ 6 ใช่ไหมฮะเดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2567 นักสะสมท่านใด ดูคลิปวิดีโอคลิปนี้จบและ FC ฮะอยากได้เหรียญไหนก็สามารถโทรเข้าหาแอดมินได้เลยนะฮะโทรเข้าหาแอดมินได้เลยทั้งผู้ซื้อเหรียญและผู้ที่ต้องการแบ่งปันเหรียญขายเหรียญกับช่องของป.ปลา FC ฮะ ป.ปลาเปิดให้โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยถามไถ่แอดมินปรึกษา ถามรายละเอียดเกี่ยวกับการขายเหรียญยังไงซื้อเหรียญยังไง FC ฮะเดี๋ยวแอดมินเขาจะ ทำรายละเอียดคุยกับท่านเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มแบ่งปันงานกันเลยดีกว่าเดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มแบ่งปันจากรายการด้านบนลงมาด้านล่าง <laughs> ปกติก็ไม่เคยแบ่งจากด้านล่างขึ้นด้านบนสักทีใช่ไหมหรือยังไงกันดี <laughs> FC เดี๋ยวป.ปลาเริ่มเลยดีกว่าเนาะ วันนี้เหรียญไม่มาก FC ฮะเหรียญไม่มากอ่ะทางด้านบนสุดคอยติดตามให้ดีเพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นเหรียญในยุคเก่าๆของเราโอเคเนาะ อ่ะตรงนี้เป็นเหรียญ25 สตางค์ป.ปลาไม่ยกเหรียญแล้วนะฮะนะนี่คือโทษที FC ผิดตั้งแต่เริ่มเลยนี่คือเหรียญ5 สตางค์ปีพ.ศ. 2493 หาเจอกันไม่ง่ายนักหาพบกันไม่ง่ายนัก F45 ก็เป็นสภาพผ่านการใช้งานแต่ว่ายังสดใสกันอยู่เอาใครอยากได้ไปคุยกับแอดมินเอาเหรียญละ100 บาท ถ้าหาง่ายป.ปลาก็คงจะมาลงบ่อยๆแล้วล่ะนะเนี่ยพอเริ่มหายากเพราะปกติเขาก็จะหายากอยู่แล้วอายุของเหรียญเขาไม่ใช่น้อยๆนะ อ่ะ F45 5 สตางค์ปี 2493 เนื้อทองเหลือง เหรียญละ100 บาทหลังจากนั้นมาดู10 สตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่9ปี 2493 เช่นเดียวกันใครอยากได้ F45 สภาพไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ140 บาท นะณ EP นี้หลังจากนั้นขยับมาดู25 สตางค์สมัยรัชกาลที่8กันปี 2489 เนื้อดีบุกเช่นเดียวกันไม่ผ่านการใช้งานก็เหรียญละ140 บาทเช่นเดียวกัน เนาะหลังจากนั้นป.ปลาได้มาอีก2เหรียญแล้วเห็นไหม FC เป็น5 สตางค์พระเศียรโตเนื้อดีบุกใครอยากได้ ก็พอเราได้มาในราคาไม่สูงนักตามสภาพ FC ฮะก็เอาใครอยากได้เหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองนะฮะวันดีคืนดีถ้าเหรียญสวยมาราคาก็จะสูงกว่านี้ ขึ้นอยู่กับเราหาเหรียญมาได้ด้วย FC อ่ะวันนี้ถือว่าราคาไม่แพงแต่สภาพ สวยเลย FC ฮะใครอยากได้อันนี้ด้านหน้านะฮะเป็น5สตางค์พระเศียรโตรัชกาลที่8เอาดูเหรียญให้เข้าใจก่อนบางคนไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมวันโน้นราคาโน้นวันนี้ราคานี้สภาพแตกต่างกันมากเหรอก็ไม่เชิง FC ฮะ สภาพถือว่าสวยเลยนะใกล้ๆเคียงกับเหรียญละ250 บาทนั่นแหละเอาวันนี้เหรียญละ200เท่านั้นเองใกล้เคียงกันจัดเลยแหละ FC ชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยนะ ใกล้เคียงกันเลยนะฮะเหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะอ่ะวันนี้เราวางด้วยเหรียญโบราณกันก่อนเลยแถวแรกจบไปละ หลังจากนั้น FC ฮะมาบรรยายแถว2นิดนึง นี่คือชุดสตางค์ FC ฮะจะเป็น5สตางค์10สตางค์25สตางค์แล้วก็50สตางค์ในรูปแบบของพระเศียรเล็กวันนี้แสงไฟไม่ค่อยโฟกัสไม่ค่อยแจ่มเลยเสียดึงภาพไปไกลก่อนเนาะมากันแบบครบชุดเลย FC มากันแบบครบชุดสภาพผ่านการใช้งาน เหรียญชุดสตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่8 FC ฮะชุดนี้ที่หายากที่สุดเท่าที่ปะปาสัมผัสมานะฮะ ก็จะเป็นเหรียญ50สตางค์เพราะตรงนี้ใช่อยู่แล้ว FC ฮะเขาผลิตน้อยหายากลำดับที่1ผลิตน้อยที่สุดเหรียญนี้สวยนะ FC ฮะที่อยู่ในชุดนี้ต้องยอมรับและผ่านการใช้งานก็จริงแต่ให้ดูใกล้ๆกันอ่ะ เห็นไหมฮะเหรียญนี้สวย นะ เหรียญนี้สวยให้ดูเอาใครได้ชุดนี้ไปถ้าปาวางไว้ไม่ให้ดูไม่หยิบมาให้ดูความสำคัญเนี่ย FC จะมองไปเหรียญผ่านการใช้งานค่อนข้างจะ ใจไม่สู้อ่ะปาหยิบให้ดูเหรียญนี้ก่อนเดี๋ยวปาบอกราคาทีหลังเหรียญนี้ FC ฮะให้สังเกตดูนะผ่านการใช้งานสวยกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ใช่ไหมฮะที่เราขายกันสวยรองนี้ก็ประมาณ200เลยประมาณนั้น FC ฮะเอาเหรียญนี้ยังไม่บอกราคาเดี๋ยวปาเหมาชุดให้เลยให้ดูสภาพเหรียญของ50สตางค์เนื้อดีบุกรัชกาลที่8ไม่ผ่านการใช้งานกันก่อนแต่สภาพถือว่าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ FC ฮะขอบสวยสมบูรณ์ประมาณนี้เลยนะลวดลายคมชัดสวยกว่าทุกๆ EP ที่ปอปาวางไปนะฮะพูดถึงว่าอ๋อเหรียญผ่านการใช้งานใช่ไหมอ่ะเหรียญนี้สวย เหรียญนี้สวยจริงๆ FC ฮะ ฮึบใครอยากได้ ชุดนี้อ่ะให้ดูสภาพ50สตางค์ที่ปอปาว่าหายากอันดับที่1ใช่ไหม หายากอันดับที่1ลองลงมาไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะเป็น25สตางค์เรารู้กันอยู่แล้วแหละนะ25สตางค์ตัวเหรียญเดียวกับแบบเนี้ยแต่นี้เขาไม่ผ่านการใช้งานนะอันนี้อ่ะ FC หลังจากนั้น ปาพูดผิดใช่ไหมบอกจะไล่เหรียญหายากก่อนเนาะอย่างนี้ก็งงใช่ไหมเอา50สตางค์ให้ดูเมื่อกี้นี้หายากอันดับ1แล้วก็หายากจริงๆด้วยหลังจากนั้นที่หายากลองลงมา FC ฮะปาว่าน่าจะเป็น5สตางค์ แล้วก็10สตางค์ นะ10สตางค์นี่ไม่ใช่หากันง่ายๆใน FC ฮะ นะต่อให้เป็นรูปแบบพระเศียรเล็กก็ตามนะหายาก อ่ะแล้วก็มาเป็น5สตางค์นี่ก็หายาก5สตางค์รุ่นเนี่ยอันนี้ก็เป็นรูปแบบพระเศียรโตใช่ไหม อันนี้เป็นพระเศียรเล็กพระเศียรเล็กนี่ก็หายากน่าจะผุก่อนสูญหายไปตามกาลเวลา ประมาณนั้น FC ฮะนะ ชุดนี้ลำพังเหรียญ50สตางค์ก็ประมาณ250บาทแล้ว FC ฮะ ถ้าจะขายกันจริงๆนะจะดีดไป300ยังได้เลยแต่ปาตีเหรียญนี้แค่250บาทยกตัวอย่างนะฮะก็คือง่ายๆเลย อ่ะหลังจากนั้นมาบวกลบคูณหารแล้วใครอยากได้ชุดเนี้ยนะ ใครอยากได้ชุดนี้ FC ฮะไปกันแบบครบชุดถึงจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานก็ตามแต่ FC อย่าลืมนะว่า ถ้าเราจะสะสมเหรียญกระสาบเราก็ต้องมองจุดจุดหนึ่งเหรียญโบราณแล้วก็ถ้าหากเป็นชุดแบบนี้ FC ฮะหายากอยู่แล้วเนาะเชื่อเลยว่านักสะสมหลายคนหลายท่านหลายสาขาอาชีพที่ดูช่องป.ปลาอยู่เนี่ยนะยังไม่มีกันครบทุกคนฉะนั้นใครที่ยังไม่มีใครยังขาด FC ฮะ ปาปลาขายแบ่งปันให้ในราคาไม่แพง ชุดละ400บาทเท่านั้นเอง ชุดละ400บาทเท่าเอง FC ฮะประกอบไปด้วย5สตางค์พระเศียรเล็กนะ10สตางค์พระเศียรเล็ก25สตางค์พระเศียรเล็กและ50สตางค์พระเศียรเล็กสรุปแล้วชุดนี้ถ้าหายากก็ต้องเป็น50สตางค์10สตางค์แล้วก็5สตางค์ FC ฮะนะที่หาง่ายที่สุดก็จะเป็น25สตางค์ ชุดนี้400บาท FC ฮะไปกันพร้อมตลับแบบนี้เลยนะปาปลาบอกเลยว่าไม่มีโอกาสที่จะมาจัดกันบ่อยนะไม่มีเวลาที่จะมาจัดกันบ่อยไม่มีโอกาสไม่ใช่ไม่มีเวลาเพราะปาปลาเองก็หาไม่ได้ครบชุดแบบนี้ง่ายๆนะจริงปาปลามีตัวอย่างอยู่ชุดหนึ่งนะอันนั้นซื้อมาแพงนะเขาเสนอขายมาครบชุดเลยเพราะสภาพก็สวยกว่านี้นั้นซื้อมาแพงยังไม่บอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวมาโชว์กันท้าย EP ดีกว่าเนาะวันหลัง <laughs> หลังจากนั้น FC ฮะมาดูเหรียญทองแดงอัด เหรียญทองแดงอัดสมัยรัชกาลที่5 FC ฮะวันนี้พกพากันมา3รศ สภาพใกล้เคียงกันทั้งหมดจะได้ไม่ต้องบรรยายยาก FC ฮะนะก็ปาปลามาได้สมัยก่อนๆแรกๆที่เขาส่งขายกันนะฮะ FC ฮะปาปลาซื้อกะกักตุนๆไว้แต่ก็แบ่งปันไปจะหมดแล้วล่ะนะอย่าง EP ที่ก่อนก็แบ่งปันไปแล้วแต่ปาปลาที่เก็บไว้จะมีสภาพสวยขึ้นมาไงนะเวลาเราเก็บเหรียญเราก็จะเก็บเหรียญสภาพสวยไว้ก่อนไว้ทำตัวอย่างนะ FC อันนี้บอกเลยฮะเหรียญทองแดงอัด ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวล FC ฮะสภาพผ่านการใช้งานระดับนี้ไม่ต้องกังวลนะถือว่าสวยกันเลยแหละหลายคนจะเห็นว่าเหรียญทองแดงสมัยรัชกาลที่5ไม่ว่าจะเป็น โสรส อัดเซี่ยวอะไรประมาณเนี้ยนะซีกไม่ต้องพูดถึงก็หายากนิดนึงนะฮะทุกชิ้นราคาเนื้อทองแดงเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์ใช่ไหมอันนี้มากันแบบสมบูรณ์เลยอันนี้ปาปลาเรียงรอสอไว้แล้วเดี๋ยวดูทีละเหรียญนะรอสอรู้สึกว่าจะเป็น 109นะฮะรอสอแรกปีแรกที่วางไว้109นะแล้วก็จะมีอะไร121ใช่ไหมแล้วก็124โอเคเนาะอ่ะ FC ดูนะฮะความสมบูรณ์ของเหรียญนะขอบเนี่ยไม่ต้องพูดถึง FC ฮะผ่านการใช้งานและดูดีที่ปาวางไว้ทั้ง3เหรียญเนี่ยเอามาดูด้านหน้า FC ฮะ เอาวางไว้เลยเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญที่2ปาจะใช้ราคาเดียวกันกับ FC ฮะนะ อ่ะนี่ดูความคมชัดของเหรียญนะฮะอ่ะ มาดูเหรียญที่3อ้าว FC ฮะวันนี้เราพกพาเหรียญสวยๆมาฝากกันนะเป็นเหรียญโบราณความสำคัญมากเลยเหรียญโบราณ FC ฮะใครไม่เชื่อเดี๋ยวจะเสียใจวันหน้า <laughs> FC ฮะทั้ง3เหรียญนี้ สวย ใครมองเห็นคุณค่าของเหรียญโบราณ FC ฮะ สภาพอย่างนี้ถ้าตกไปอยู่สมัยก่อนจะโดนเหรียญละประมาณ 700-800 บาท วันนี้ FC ฮะทั้ง3ปีรอสอเลยเหรียญละ350 บาทเท่านั้นเอง350 บาทเท่านั้นเอง หมดล็อตนี้แล้วไม่มั่นใจเดี๋ยวป้าปาจะประกาศรับซื้อก็ไม่ค่อยได้ทำรายการเลยส่วนใหญ่ก็จะเปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็จะเห็นกันแต่เหรียญที่ระลึกใช่ไหมเหรียญที่ระลึกอะไรประมาณนั้นตอนนี้ช่วงนี้เหรียญที่ระลึกก็อาจจะ มี FC มีด้านล่างนิดหนึ่ง <laughs> โอเค FC ฮะนะเหรียญทองแดงอัดรอสอประมาณรอสอ109 121แล้วก็1ไปนั้น124ใช่ไหมประมาณนั้น FC สภาพสวยจัดเลยผ่านการใช้งานนะฮะย้ำว่าผ่านการใช้งานระดับเนี่ยสวยเลยแหละสมบูรณ์เลยแหละ350 บาทต่อเหรียญเท่านั้นเองชอบรอสอไหนก็บอกแอดมินเอามีรอสอ109เหรียญแรก121แล้วก็124นะหลังจากนั้น FC ฮะปอปาได้มาเหรียญหนึ่ง <coughs> วันนี้เอาเหรียญสำคัญโชว์ด้านบนเลยนะนี่คือเหรียญ50 สตางค์ปี2493สมัยรัชกาลที่9เป็นเหรียญสตางค์รุ่นแรกของท่านเลย FC ฮะวันนี้ไม่ใช่เหรียญบล็อกหาง่าย อันนี้เป็นบล็อกหายากตัวหนังสือหนาตัวเลขหนา FC ดูนะฮะนี่คือ50สตางค์บล็อกตัวหนังสือหนา เลข5กับเลข0ชิดกัน ผ่านการใช้งานแต่ว่ายังสวยอยู่ FC ฮะนะก็ประมาณนี้แหละนะผ่านการใช้งานก็ยังสวยอยู่เอาใครอยากได้ FC ฮะ ไม่ค่อยเจอกันบ่อยเนาะไม่ค่อยเจอกันบ่อยถ้าบ่อยก็คงจะเห็นปลาวางบ่อยแล้วแหละFC ฮะเหรียญนี้ ใครอยากได้ฮะตามสภาพเลยนะไม่ได้ขายกันบ่อยราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ยเมื่อก่อนปลาขายเท่าไหร่900ใช่ไหม ประมาณเหรียญละ900ถ้าสวยจะจัดราคาก็สูงกว่านี้ด้วยนั่นแหละ FC นะราคาไม่ได้อยู่แค่นี้โอเคเนาะเหรียญนี้ใครอยากได้ FC ฮะ ประมาณเหรียญละเขาก็เป็นผ่านการใช้งานมีรอยบุๆกันบ้าง FC ฮะอ่ะเหรียญนี้ ปาขอแค่ ขอ800แล้วกัน นะขอแค่800เท่านั้นเองเพราะสภาพเหรียญก็ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะฮะถ้าสภาพสวยจัดราคาไม่รู้จะกี่พัน ปอปาไม่รู้ FC ฮะแต่ตอนนี้ไปตามสภาพก่อนหน้านี้ก็เคยขายประมาณนี้ FC สภาพนี้ก็ซื้อเข้ากันหลักร้อยจะกี่ร้อยเท่านั้นเองใช่ไหม <coughs> เวลาขายออกก็จะอยู่กันประมาณนี้ก่อนถ้าหากสภาพ ผิวเหรียญแชมป์กว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้วันนี้ปอปาขอแค่800เท่านั้นเองหายาก FC 50สตางค์ปี2493ตัวหนังสือหนาบล็อกตัวหนังสือหนาหายากเดี๋ยวป้าปาประกาศรับซื้ออีกก่อน <laughs> โอเค FC เหรียญนี้ขอแค่800บาทเท่านั้นเองนะ หลังจากนั้น <coughs> ที่ป้าปาเคยประกาศรับซื้อไปนะ เป็นหนึ่งเดียวที่หาพบเจอในช่องของป้าปามีหลายเหรียญที่ป้าปานำมาประกาศรับซื้อให้มาโชว์ให้ <coughs> FC ฮะนี่คือเหรียญ25 สตางค์เนื้อดีบุกสภาพถือว่าไม่ผ่านการใช้งานนะโดยปกติธรรมดาแล้ว FC ฮะเหรียญ25 สตางค์นี่มี2เหรียญให้ดูเลยนะ25 สตางค์เนื้อดีบุกเนี่ย FC ฮะเป็นเหรียญหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่8ใช่ไหมด้านหลังและด้านหน้าก็จะสลับด้านกันตรงสลับตรงเป๊ะใช้คำว่าสลับเป๊ะเลยเห็นไหมฮะสลับเป๊ะอ่ะปะปากกลับไปที่เดิมนะฮะแต่เหรียญนี้ FC ฮะ เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดอ่ะตั้งด้านก้อยให้ดู แล้วหมุน อ่ะ FC ฮะ ถือว่าปั๊มผิดพลาด ที่บอกเลยว่าปะปาประกาศรับซื้อไปกี่เดือนละ ไม่มีนักสะสมท่านใดเสนอมาไม่มีนักสะสมท่านใดส่งมาตรวจสอบราคาแสดงว่ายังหากันไม่ได้ใช่ไหมฮะ อ่ะ ต้องบอกเลยว่าหายากแน่ๆ FC นะฮะต้องหายากกันเลยแหละนะ ใค <coughs> รอยากได้ FC ฮะเหรียญนี้ เหรียญนี้ใครอยากได้เอาไปดูสภาพนะอันนี้เขาอยู่ในรูปแบบนี้นะฮะนะเกือบขวางนะฮะลงเกินขวางนะฮะลงเกินขวางไปนิดนึง อ่ะ เหรียญนี้ประมาณเหรียญละ600 บาท600 บาท FC อย่าไปเปรียบเทียบกับเหรียญที่ผลิตออกมามากเหรียญหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายในระบบนะฮะ เหรียญปัจจุบันนะเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานด้วยก็ต้องตีความหมายว่าพระเศียรเลยขวางมาก็คือพระเศียรเอียงแต่เขาเอียงแบบสวยงามเอียงแบบชัดเจน FC ฮะใครอยากได้ เหรียญละ600 บาท ไม่ผ่านการใช้งานแล้วประกาศรับซื้อไปราวประมาณ 2-3 เดือนแล้วไม่มีนักสะสมท่านใดส่งมาตรวจสอบประเมินราคาหรือมาตกลงราคาแล้วไม่กล้าขายกันเลยนะไม่มีแม้กระทั่งจะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาโอเคไหมฮะเหรียญนี้ถือว่าหายากนะถ้าเป็นรูปแบบปั๊มผิดพลาดแบบนี้เหรียญละ600 บาทไม่ผ่านการใช้งาน FC อ่ะสวยจัดๆเลยแหละนะไม่ผ่านการใช้งานถือว่าสวยเลย FC เหรียญเนี้ยแล้วก็เป็นรูปแบบพระเศียรพระเศียรเอียงนะฮะเลยขวางมาอ่ะประมาณนี้แหละนะ เหรียญละ600 บาทป้าปายังเสียดายอยู่เลยนะเพราะว่าโอ้ยถ้าทำรายการแม่นๆหน่อยหนึ่งเดียวในวงการเลยก็ว่าได้ FC ฮะถ้าเหรียญเผยโฉมมาใหม่แล้วค่อยว่ากันนะนี่จะบอกว่าเป็นเหรียญหนึ่งเดียวในวงการเลยก็ว่าได้ FC ฮะ เดี๋ยวปาจะต้องบอกแล้วล่ะนะทำคลิปวิดีโอกันเนาะเพราะว่า FC ลองคิดดูนะฮะยังไม่มีใครเจอก่อนป้าปามาทำรายการมากี่ปีใช่ไหมแล้วก็มาทำรายการอีก3 ปีก็ยังไม่เห็นเหรียญนี้เผยโฉมออกมาเลยเอา FC ใครอยากได้เร็วนะฮะมีแค่เหรียญเดียว นะมีแค่เหรียญจริงปาปามีตัวอย่างอยู่อันนั้นก็ซื้อมาแพง นะปาปายอมรับปาปาซื้อมาแพงแรกๆนะอ่ะอย่างเหรียญเนี้ยที่ปาปาได้มาซื้อมาใช่ไหมครับ เหรียญนี้ก็ซื้อมา500เลย FC ฮะทีแรกๆอ่ะนะแรกๆเลยปาปาเคยทำการประกาศรับซื้อไปครั้งหนึ่งแต่ไม่มีใครส่ง FC ฮะเหรียญนี้ปาปาซื้อมาระดับ500เลยนะทำไมต้องกล้าซื้อ500ถ้าเป็นเหรียญอื่นก็ไม่กล้าหรอกใช่ไหมแต่เหรียญนี้ปาปาบอกเลยนะฮะ หายากจำนวนการผลิตไม่มาก โอเคเนาะประมาณสัก8 ล้านเหรียญนี่แหละ นะจำนวน8 ล้านเหรียญเขาจะปั๊มพลาดเท่าไหร่ปาปาไม่มั่นใจเพราะเหรียญต่อมายังไม่เผยโฉมเหรียญนี้ FC ฮะไม่ผ่านการใช้งานรูปแบบพระเศียรเอียงมากใครอยากได้เหรียญละ600 บาทเท่านั้นเองนะซื้อมาก็500เลย FC ฮะตอนแรกๆใช่ไหมอ้าว เลยกลับมาดูเหรียญที่ระลึกกันบ้าง FC ฮะอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกที่ปาปาได้มาเยอะเลยนะได้มาเยอะกันเลยเอาใครอยากได้เหรียญละ40 บาทนิกเกิลน้ำทองจับประมาณเนี้ยนะมาท้ายๆแล้วก็เดี๋ยวบรรยายรวดเดียวเลย FC ฮะเอาเหรียญละ40 บาท ก็ใครเป็นสายเหรียญที่ระลึกยังชอบวาระนี้อยู่หรือว่าซื้อไปจำหน่ายขายต่อได้ FC ฮะ เหรียญละ40 บาทแล้วก็มาที่กาญจนานะประมาณมีนักสะสมก็ส่งมาให้2 ถุงเลยเนี่ยนะก็ใครอยากได้ล่ะ นิกเกิลน้ำทองจับ นิกเกิลน้ำทองจับ20 บาทกาญจนาภิเษกเหรียญละ45 บาทเท่านั้นเองนะฮะเวลาเราได้เหรียญมาเยอะๆก็อย่างนี้แหละ FC นะเพราะตลาดเหรียญก็เป็นตลาดเหรียญที่ เขาไม่ได้ชั่งน้ำหนักทางด้านราคาแล้วก็ปล่อยทางด้านราคาก็จะเสรีกันแบบนี้แหละ FC นะอย่างเราได้มาเยอะช่วงไหนเราก็ขายราคาไม่แพงใช่ไหมเมื่อก่อนขายกัน60 70 80มั้งเมื่อก่อนก็ลดหลั่นลงมากันเรื่อยๆนะเพราะเหรียญก็ จะมีการเผยโฉมมาเยอะต้องดูจำนวนการผลิตอีกทีหนึ่งนะ FC ฮะเมื่อวานยังมีราคาที่50 บาทใช่ไหม วันนี้ FC ฮะ45 บาท เท่านั้นเองสวยนะไม่ใช่ไม่สวยวันดีคืนดีถ้าเหรียญหมดแล้วไม่มีแล้วเนี่ยปาปาได้มาน้อยใช่ไหมฮะปาปาก็จะขายราคา50 บาทเหมือนเดิมอ่ะก็บางครั้งก็ถือว่าโอกาสนะคนเราก็ต้องมีโอกาสให้กับตัวเองบ้างละเหมือนปาปาให้ไปใช่ไหม45 บาทท่านก็ได้ลดไปเหรียญละ5 บาทแล้วใช่ไหมอ่ะ45 บาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นมาดู FC5 บ้านหลังใหญ่บ้านหลังเล็กบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่เอาตามสภาพเลย FC ฮะนะตามสภาพ ก็ให้ไปในราคาเหรียญละ80 บาทเท่า90 บาท FC นะฮะ90 บาทโทษทีเหรียญละ90 บาทเนาะบางวันบาง EP FC ฮะปาปาใจดีปาปาก็จะขาย100 <laughs> <laughs> วันนี้ใจไม่ดีขายเหรียญละ90 บาทก็พอนะบ้านหลังเล็กแล้วก็บ้านหลังใหญ่หลังจากนั้น FC 5เหรียญนี้ก็ถ้าสภาพแชมป์จัดๆใช่ไหม บางวันบาง EP เราก็จะขายกันประมาณ150วันนี้ FC ครับเป็นเหรียญที่ดูแล้วก็ เป็น <coughs> เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะแต่ว่าขอบเขาเห็นไหมขอบเขามีปัญหา เขาอาจจะ กระทบกันในถุงเขาว่า FC นะฉะนั้นใครบอกว่ามีเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็จริงทางแอดมินก็จะประเมินราคาตามสภาพขอบเหรียญด้วยนะโอเคเนาะ FC เหรียญเนี่ยปกติจะ150 บาทใช่ไหมเอาไป FC เหรียญนี้90 บาท อ่ะ9อ่ะโทษที100 100 100 FC วันนี้เบอร์ใหญ่ละนะเอาก็ราคาเท่ากันกับบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่นี่90เนาะเหรียญนี้100นะฮะที่จริงจะ150 บาทในราคาช่องของป.ปลาแต่ว่าวันนี้ขอบเขาไม่สวยประมาณนี้แหละอ่ะขอแค่100เดียวลดไป50 บาทเลยนะก็ให้ดูกันเหรียญต่อเหรียญแบบเนี้ยจะทำยังไงได้เนาะเอาหลังจากนั้น FC ฮะขอแค่100เดียวหลังจากนั้นมาดูฮะ ทรงนำชนบทก็สวยกว่านะเหรียญนี้น่าจะประมาณ <coughs> 120 บาทใน FC นะฮะ120 บาท เนาะยังไงเขาก็สวยกว่าไงเราก็ต้องดูสภาพผิวเหรียญด้วยนะอ่ะเหรียญนี้120 บาทปกติก็จะประมาณ104 105ใช่ไหมวันนี้ขอแค่120วันหน้าคืนดีวันดีคืนดีค่อยว่ากันใหม่เนาะอ่ะจบที่100 บาท ทรงนำชนบทให้วัฒนาใช่ไหมอ่ะน่าจะใช่หลังจากนั้นเราขยับเลย FC ก็จะเป็นเหรียญมีแค่2เหรียญ2วาระเองสำหรับ50 บาทที่ลึกก่อนหน้านู้นมีนักสะสมก็ส่งมาหลายเจ้าป.ปลาต้องเก็บไว้ทยอยเอาออก FC ฮะนะสำหรับเหรียญ50 บาทที่ลึกเอาเหรียญแรก FC ฮะสำนักงานข่าวกองครบ50 ปีสำนักงานข่าวกองใครอยากได้ เรื่องสภาพ2เหรียญไม่ต้องเป็นห่วง FC ฮะสวย นิกเกิลศาสตร์น้ำทอง อ่ะ FC ฮะเหรียญนี้200นะ สำนักข่าวกองแห่งชาติใช่ไหมอ่ะแล้วประมาณเหรียญนี้ก็จะสูงไปอีกนิดนึงนะ50 ปีโรงเรียนนายเรืออากาศเหรียญนี้ก็จะประมาณ250นะนิกเกิลสารน้ำทองบอกกันแค่นี้เลย FC ฮะท่านชอบสภาพเหรียญสีแบบไหนล่ะอ่ะอันนี้ถือว่าสวยสุดแล้วล่ะเนาะอ่ะหลังจากนั้น มาดูปิดท้ายรายการแถวกันเถอะ FC อ่ะเนี่ย10 สตางค์เนื้อดีบุกไม่ผ่านการใช้งานอ่ะเหมือนด้านบนน่ะอ่ะเขา ไม่มีตำหนิใช่ไหมก็เหรียญละ150 บาท40 บาทตรงนี้ก็เอาไป FC ฮะเหรียญละ15 บาทนะเนื้อดีบุก FC ฮะเขาจะมีก้อนดำๆติดอยู่แบบเนี้ย พูดถึง เนื้อดีบุกที่มีก้อนดำๆติดอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม FC ฮะพอดีป.ปลาเดี๋ยวจะให้ดูนะป.ปลาได้มาเหรียญหนึ่ง นะฮะได้มาเหรียญหนึ่งก็ไม่รู้ว่าตกลงราคากับเจ้าของเหรียญกันไว้ไม่รู้เดี๋ยว FC ป.ปลาซื้อมาประมาณ 4,000 บาท ป.ปลาก็ดูเนื้อไม่เปลี่ยนหรอกนะแต่ว่าไปดูอาจารย์ท่านหนึ่งอ่ะบอกว่าเหรียญ เหรียญบาท1ปี05หลังตาแผ่นดินน่ะมีการปั๊มผิดเนื้อใช่ไหมเมื่อก่อนก็ไม่รู้ปาก็ไม่รู้แต่ปาเข้าไปดูไป search หาฮะเพราะปาติดตามอาจารย์ท่านนั้นอยู่นะฮะไปดูก็กดไปดูเราได้เหรียญนั้นมาก่อนนะได้เหรียญเนื้อ ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรเป็นเหรียญ1บาทปี05หลังตาแผ่นดิน FC ฮะ ปานี่ได้มาปาเห็นเขามีก้อนดำๆติดแบบนี้ไงกับเนื้อเหรียญนะฮะนะแล้วปาเข้าไปเช็คนะฮะเข้าไปเช็คแล้วรู้สึกว่าเหรียญปี05หลังตาแผ่นดินนะ FC ฮะเขาจะมีการปั๊มผิดเนื้อนะ <coughs> มีทั้งเนื้อทองแดงแล้วก็มีทิศเนื้อเงินด้วย นะประมาณนั้นปาก็เลยตัดสินใจ คุยกับเจ้าของเหรียญท่านนั้นเลยนะปาให้เข้าไป 4,000 จะใช่หรือไม่ใช่ปาไม่รู้นะแต่ว่าเป็นเหรียญ1บาทปี05หลังตาแผ่นดินมีแบบนี้เลย FC ฮะนะล้างปาตัดสินใจนำมาล้างมาขัดลงน้ำยาทุกสิ่งทุกอย่าง FC ฮะ <coughs> เขาก็ไม่หายยิ่งล้างเท่าไหร่เนื้อเหรียญก็จะแตกต่างไปจากเหรียญนิกเกิลธรรมดาแต่ปาไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรเหมือนกันว่าว่างๆเดี๋ยวส่งไปตรวจสอบ <laughs> ปาซื้อมา4,000เดี๋ยวเอามาให้ดูนะเอาเนื้อดีบุก FC ฮะถ้าเป็นเนื้อดีบุกจริงๆเขาจะเนี่ยประมาณเนี้ยนะ อ่ะมีก้อนดำๆมีเนื้อดำๆติดอยู่แบบเนี้ยนะถ้าเหรียญไม่สมบูรณ์ใครอยากได้เนี่ยไม่ผ่านการใช้งานนะเนี่ย10 สตางค์ปี2493เนื้อดีบุก FC สภาพเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าเขามีส่วนเกินอ้าวเหรียญละ15 บาทนะให้ไปเลยเหรียญละ15 บาท ไม่ผ่านการใช้งานให้ FC นะฮะอ่ะใครอยากได้เอาไปเลยเหรียญละ15 บาทหลังจากนั้นมาดูปี53มีเหรียญเดียวเหรียญละ30 บาท นะประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็ประมาณ30 บาทอ่ะ ปี53อ่ะหลังจากนั้นขยับมาดู FC เหรียญนี้ เป็น <coughs> เหรียญคุดเฉียงปีพศ2520ใครอยากได้เหรียญละ80 บาท เหรียญนี้สวย FC ไม่ผ่านการใช้งานผ่านน้อยจัดดูจากเนื้อผิวนะดูจากเนื้อผิวของเหรียญแต่ไม่ใช่เทพฮะไม่ใช่แชมป์โลกนะถ้าแชมป์โลกก็140 150เหรียญนี้ FC ฮะใครอยากได้80 บาท หลังจากนั้นขยับมาดูเลยมาปิดท้ายรายการแล้ว FC นะอันนี้เป็น5 บาทเรือหงส์ปีพศ2130ไม่ผ่านการใช้งานนะก็ไม่ผ่านการใช้งานอยู่ระดับเนี้ย เหรียญละ100 บาท นะเหรียญละ100 บาทหลังจากนั้นเอาเหลือแค่เหรียญเดียวนะที่แอดมินเขานำเข้ามาเป็นเหรียญทองแดงกาญจนาภิเษกนะฮะใครอยากได้อ่ะเหรียญละ100เท่านั้นเองนะ ไม่ได้อยู่ใน list รายการช่องของปลาเท่าไหร่แล้ว FC แต่ว่าบางทีเนาะนักสะสมเขาส่งติดมานะอ่ะ ขายแค่เหรียญละ100 บาทเท่านั้นเองนะยังไม่บรรจุอยู่ในช่องของปาใน FC นะฮะยังไม่บรรจุนะแล้วก็เหรียญที่ระลึกวาระใหม่ของรัชกาลที่10อะไรประมาณนั้นเราไม่ทันได้บรรจุนะฮะ บางทีก็อาจจะซื้อเข้ามาพอขายถูกไปได้ก็ต้องถูกไปก่อนถ้าว่าเราไม่ขาดทุนนึกออกไหมฮะสำหรับเหรียญที่ไม่ทันได้จุคือปายังไม่ได้บรรจุหลายรายการนะฮะอย่างเช่นทองแดงนี้ก็ไม่ทันได้บรรจุนะฮะนะ โอเคเนาะปิดท้ายรายการค่อยด้วยเหรียญกาญจนาภิเษกเนื้อทองแดง FC ฮะ สมัยรัชกาลที่ 9 ของเราใช่ไหมเป็นเหรียญรัชกาลที่ 9 กาญจนาภิเษกเนาะจบละ EP นี้ FC ฮะก็มีเหรียญไม่มากมีเหรียญมาแบ่งปันกันแค่นี้แต่ว่าบางทีก็มากไปด้วยคุณค่าของเหรียญได้รับความนิยมเหรียญหายากนะอย่าง EP นี้ก็ <coughs> มีความสำคัญมีความพิเศษหน่อยก็ได้เหรียญโบราณกันมา FC ฮะนะไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะฮะแล้วก็ สตางค์รอ8ครบชุดนะในรูปแบบของพระเศียร เล็ก FC ฮะโอเคนะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นของรัชกาลที่ 5 ผ่านการใช้งานสภาพค่อนข้างสวยเลยถ้าเปรียบเทียบกับหลายเหรียญ FC ฮะเปรียบเทียบกับหลายเหรียญสภาพเขาสวยเลยผ่านการใช้งานโอเคเนาะเหรียญละ350 บาทใช่ไหมประมาณนั้นตรงนี้ก็ขอแค่800นะฮะ800ดูตามสภาพเลยที่จริงราคาเหรียญนี้โอ้โหเมื่อก่อนทำไว้ประเมินราคาไม่ได้เลยไม่รู้จะกี่พันนะฮะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจนิดหนึ่งเนาะวันนี้ยังไงก็ยังหายากอยู่นั่นแหละ FC ฮะ10 10 50 สตางค์นะปี2493ตัวหนังสือหนาโอเคนะฮะหลังจากนั้นก็เนี่ยเอา FC ฮะเหรียญนี้หายากมากๆเลยเหรียญละ600 บาทนะหายากมากๆถ้าเปรียบกับเหรียญกาญจนาภิเษกและ10 บาทกาญจนาพระเศียรเอียงพระเศียรขวาง FC ฮะต้องไปดูจำนวนการผลิตอีกครั้งหนึ่งนะอย่าง10 บาท24ที่เรียกกาญจนาภิเษกจำนวนการผลิต180 กว่าล้านเหรียญนะ ก็ถือว่าหายากได้รับความนิยมสุดๆแต่ FC ฮะตรงเนี้ยเป็น25 สตางค์เนื้อดีบุก จำนวนการผลิต8 ล้านกว่าเท่านั้นเองลองเอาไปลบกันดูกี่เท่าตัวไปหารออกนะอนาคตเหรียญนี้จะกลายเป็นเหรียญหายากนะฮะจะกลายเป็นเหรียญหายากณปัจจุบันวันนี้ เท่าที่ปาดูฮะมีเผยโฉมอยู่ที่ช่องของป่าเท่านั้นเองเดี๋ยวรู้สึกจะเหลือตัวอย่างอยู่อีก FC ฮะเหลือตัวอย่างอีกประมาณที่ป่าได้มาก็ประมาณ3เหรียญนะก็ยังไม่เห็นเผยโฉมเลยหรือใครที่มีดูคลิปนี้แล้วใช่ไหม ก็ส่งรูปมาให้ดูตรวจสอบประเมินราคากันหรือจะให้ดูเล่นก็ได้ FC ฮะปายินดีนะฮะ ปายินดีจำนวนการผลิตเพียง8ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะฮะเอาใครอยากได้ฮะเหรียญนี้600 บาทอนาคตน่ากลัวจะไม่ได้ด้วยใครเคยเห็น เหรียญ1 บาทพญาครุฑไหมแล้วก็เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกจำนวนการผลิตก็โอ้โหระดับ200-300 ล้านเหรียญใช่ไหม อันนั้นราคายังป่าเข้าไปต้องโอ้โหเมื่อก่อน 3,000 4,000 เลยนะครุฑกับกาญจนานะตอนนั้นป้าปาก็คิดว่าโอ้โหใช่เลยแต่พอป้าปามาได้เหรียญนี้เข้ามา FC ฮะ ป้าปาดูจำนวนการผลิตแล้วอนาคตจะแพ้เหรียญที่ มียอดจำนวนการผลิตน้อยแล้วเกิดการปั๊มผิดพลาดโอเคเนาะนี่ก็คือการบอกเล่าท้ายคลิป FC ฮะนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็พบเจอกันใหม่วันนี้เหรียญเราไม่เยอะเวลาก็ไม่ต้องกินเวลามากนะใครอยากได้เหรียญไหนก็โทรหาแอดมินได้เลยนะสำหรับผู้ที่จะซื้อเหรียญในช่องของป้าปาสำหรับใครที่จะขายเหรียญก็สามารถโทรเข้าหาแอดมินก่อนนะหลังจากนั้นก็ไปรับคำแนะนำจากแอดมินนะฮะเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งไปจะต้องคุยกับท่านว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรประมาณนั้นนะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งต้องการซื้อเหรียญหรือขายเหรียญช่องของปาก็เข้าไปคุยกับแอดมินเอา FC ฮะโอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยกลับมาเจอกันเนาะช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญและก็ผู้ขายเหรียญคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ